สวัสดีครับ กลับพบกับรายการ Chic Magic รายการที่พาทุกๆคนไปรู้จักกับมายากลแบบชิคชิคกับผม i'm deaws ครับ และวันนี้ครับก่อนที่เราจะไปเริ่มภารกิจสุดชิคกันเนี่ย แน่นอนครับว่ามันต้องมีการ warm up กันก่อนครับ และสาวๆที่ผมจะ warm up ด้วยวันนี้เนี่ยเป็นสาวๆมหาลัยครับ
แม่วันนี้i'm deaws เขาก็แอบกระซิบมาบอกครับว่าสาวๆในมหาลัยแห่งนี้เนี่ย คณะที่เด็ดที่สุดและโดนใจที่สุดเป็นคณะนิเทศศาสตร์ครับผม แต่เราต้องมารอดูกันหน่อยนะครับว่าสาวๆคณะนิเทศเนี่ยเขาจะเด็ดจริงอย่างที่i'm deaws พูดไว้หรือเปล่า
พลอยค่ะ วานะคะ แพลวค่ะ
ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคงไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่เคยใช้ยางรัดผมแน่นอน เดี๋ยวช่วยลองยืดดูหน่อยครับว่ามันยืดได้ปกติหรือเปล่า ลองยืดดูก่อน ปกติดีใช่ไหมฮะ แพลว ชอบสีไหนครับ
สีเขียว
ชอบสีเขียวนะ สีส้มผมทำอย่างนี้ฮะ จะเป็นเกลียวอย่างนี้ มันจะลองดูว่ามันเข้าออกได้หรือเปล่า ลองแบบใช้นิ้วดูอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ ไม่ได้
ฮะ ไม่ได้ดิ
อ๋อ หมายถึง อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้
ใช่ใช่ลองดูก่อน ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้
แต่วิธีเช็คที่ถูกต้องเนี่ยทำแบบนี้ครับ แพรช่วยทำมือแบบนี้ให้ผมนิดนึง
อ๋อจบลงไป
ทีนี้กด ลองกด ช่องว่างระหว่างนิ้วลงไปครับผมว่ามันจะไม่เอาออกไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าว่าเนี่ยคือวิธีเช็คที่ถูกต้อง และผมไม่อยากปล่อยมือเลยเอาจริง เพราะมือเนี่ยนุ่มมาก <laughs> ล้อเล่นครับผม อันนี้ไม่มีรูใช่ไหมครับ ส่วนนี้มีรูไหมครับ
มี
มีหนึ่งรูหนึ่งรู ใส่ไว้ตรงนี้ พร้อมนะ 1 2 3มันจะเข้ากันแล้ว แต่เมื่อกี้มันก็ยังแน่นอยู่ใช่ไหมครับ ลองดึงดูก่อนว่ามัน แน่นหรือเปล่า ลองดึงดูเลย มันจะแน่นมาก เห็นปะ เดี๋ยวแพรลองดึงดูนิดนึงว่า มันจะแน่นมัน เฮ้ยเจ๋งมากอ่ะนี่ผมยังไม่ได้บอกเลยเนี่ยว่าออกไงได้ยังไง
พี่กลางใหม่ได้ปะ
เอางี้เมื่อกี้เราใส่แบบ
อ๋อ
นี้ใช่ไหมฮะ ใส่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าผมใส่แบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะ ข้างล่างไม่มีอะไร ข้างบนไม่มีอะไร โอเคนะ พร้อม 1 2เป็นโรคหัวใจป่ะ
ไม่
<laughs> โอเค1 2 3เข้าไปแล้ว ว่าอาจจะสงสัยว่าทำไมแพรวดึงออก ผมจะบอกให้ฟังแต่ต้องทำตามผมพูดนะ จับไว้งี้ก่อน เมื่อกี้เนี่ยแพรวเขาคิดไปว่าถ้าดึงแล้วมันจะออกอยากให้วาช่วยแอบคิดไปนิดนึงว่าถ้าดึงแล้วมันจะออกแล้วก็นับ1 2 3แล้วก็ดึงออกไปพร้อมนะฮะ เห็นปะ
เฮ้ย
มันจะออกลองเช็คดูได้
พี่กลางอีกนิดได้ปะ
อันเนี้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ ชิคเมจิก
ความชิคของ i'm deaws เขายังไม่หมดแค่นี้นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะไปต่อแล้วแล้วก็ลุยกันไปเลย
ชื่อมีนาค่ะ
พอดีครับผมเห็นมีนาใส่คอนแทคเลนส์ผมก็เลยอยากจะปรึกษาเรื่องคอนแทคเลนส์นิดนึงครับ
ได้ค่ะ
อ่าฮะผมใส่คอนแทคเลนส์แล้วมันรู้สึกมันคันตามากเลยอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
อ๋อ ก็ต้องล้างให้สะอาดแหละค่ะเวลาใส่แล้วก็ต้องระวังนิดนึงมือก็ต้องสะอาดแล้วก็มันอยู่ที่วิธีการเก็บรักษาอะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
เนี่ยผมใส่เป็น Big Eye ครับเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นจริงอะมันอันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ไม่หรือว่าใส่แบบเป็นสีใสหรือเปล่า
อุ้ยสีทึบเลย เดี๋ยวผมถอดให้ดูดีกว่า
อ่าอ่าอ่า เฮ้ย เอามาจากไหนอะ
บิ๊กผมใส่อยู่เมื่อกี้ Big Eye
เฮ้ยมันใหญ่ไปหรือเปล่านี่มันไม่ใช่อ่ะ
สีทึบ <laughs> มันเป็นเทรนด์ใหม่มาจากประเทศเกาหลีครับแสดงว่ามีนายังไม่ได้
เฮ้ยมันไม่ใช่เทรนใหม่อ่ะ
เคยเห็นนะ
เล่นอะไรอ่ะ ชิคเมจิก
ชื่อปาล์มค่ะ เมย์ค่ะ เบนค่ะ บิวค่ะ
ตอนเด็กๆครับทุกคนต้องเคยดูการ์ตูนแน่นอนใช่ไหมแล้วเวลาที่เราดูการ์ตูนเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย อยากจะทำได้เหมือนในการ์ตูนบ้างจังแบบว่ามีพลังพิเศษอะไรแบบนี้เคยรู้สึกแบบนั้นบ้างไหมครับ
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมวันนี้ครับผมจะทำให้ เบนป่ะครับ เบน มีพลังพิเศษเหมือนในการ์ตูน แต่ต้องตั้งใจและจินตนาการตามที่ผมพูดนิดนึงโอเคไหมครับ ผมมีแก้วน้ำ ช่วยฝากถือนิดนึงครับโอเค เอ้าน้ำเดี๋ยวขอยืมน้ำหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อค่ะ
โอเคนะ น้ำเปล่า หมดเลยไม่ว่ากันนะ
ค่ะ
<laughs> โอเคครับน้ำเปล่าถือน้ำเปล่าไว้ก่อนถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อน ทีนี้ครับเบน ชูนิ้วชี้ขึ้นมาครับชูนิ้วชี้ขึ้นมาแตะที่มือแตะที่ปลายนิ้วผมแตะที่ปลายนิ้วผมโอเคแตะไว้แน่นๆทีนี้เนี่ยให้เบนจินตนาการตามที่ผมพูดนะ ให้คิดว่าปลายนิ้วชี้ของเบนเนี่ยมันจะค่อยๆเย็นขึ้น เย็นขึ้น เย็นขึ้น เมื่อมันเย็นขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มชาครับ ชา ชามากขึ้นมากขึ้นแล้วความเย็นที่อยู่ที่ปลายนิ้วตรงนี้เนี่ยมันจะค่อยๆกระจายไปเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงโคนนิ้ว ทีนี้ครับทางนิ้วชี้ของเบนเนี่ยมันจะเย็นมากให้เบนคิดว่าเย็นมากกว่าน้ำแข็งหลายร้อยเท่า โอเคไหมครับและเป็นความเย็นที่เบนไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนี้เลย แล้วฟังผมดีๆนะผมจะนับ1 2 3แล้วให้เบนเอานิ้วชี้เนี่ยไปจุ่มที่น้ำตรงนี้ โอเคไหมแต่ระหว่างที่เราเคลื่อนย้ายนิ้วไปเนี่ยให้เราคิดนิดนึงว่า นิ้วของเราเนี่ยมันจะเย็นมากกว่าน้ำแข็ง หลายร้อยเท่า พร้อมนะครับ 1
เอาเลยเหรอ
2 3
ช่วยลูกด้วย
ถูกต้องครับ
มีอะไรอยู่ในนั้น เอาออกยัง
ออกได้เลยครับ มันก็จะแข็ง
มันคือ
น้ำแข็งครับ
แล้วทำไมเป็นอย่างนี้
<laughs> มันเป็นเพราะว่าที่เบนจินตนาการตามที่ผมพูดไงฮะเห็นไหมเรารู้สึกว่าเรามีพลังเหมือนในการ์ตูนเนี่ยครับ
นะคะ
และตอนนี้ครับผมก็พร้อมแล้วที่มาทำภารกิจสุดชิคที่มีชื่อว่าเพื่อนแกล้งเพื่อนกับสาวมหาลัยกลุ่มนี้ครับ
ในภารกิจนี้สาวๆทั้ง 4 คน สตางค์มีนา เชอรี่ และแอม พวกเขาต้องการที่จะรวมหัวกันแกล้งเพื่อนสนิทในกลุ่มของเขา และเธอคนนั้นก็คือ ทีนครับ โอ้น่ารักอะ
ทีนมันเป็นคนที่แบบใสๆน่ารักน่ารักนะแต่เขาก็จะแบบเหมือนแบบงงงมึนๆตลอดเวลา
ใช่มึนตลอดเวลาพอๆกับสตังค์แต่คือแบบ
แต่ทีนจะงงงิงกว่างงงิงงงิงจะแบบ
feel แบบ เออเป็น มึนงุ้งงิงอะพี่แบบ
เฮ้ยแม่อะไรอ่ะ
เอออะไรประมาณนั้นอะ
แบบ อะไรอย่างเงี้ย
และแผนการของเรานั้นก็มีอยู่ว่า จะให้แอมเดียวครับ สร้างสถานการณ์ขึ้นมา แล้วใช้มายากลในการแกล้งเพื่อนของสาวๆ โดยที่เพื่อนของสาวๆเนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวเลยครับว่ากำลังดูมายากลอยู่
ทีมเป็นเหมือนเป็นคนที่แบบว่า เข้าใจอะไรยากแล้วก็ดูตามคนไม่ค่อยทัน
ก็เลยน่าแกล้ง
ก็เลยแบบว่าอยากจะลองแกล้งดูเพราะคิดว่าน่าจะสนุกเพราะว่า ดูเป็นคนแบบรับรู้อะไรแบบ
ช้า
ช้าแล้วแบบว่า
เพราะว่าส่วนใหญ่
บางทีแกล้งไปอาจจะ ไม่ได้ยังก็อีกสักพักกว่าจะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่รู้เรื่องว่า โดนแกล้งเนาะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คนคนนี้ไง
ใช่
ใช่ส่วนใหญ่โดนแกล้ง
ลายจุดก็จะโดนแกล้งทีนี้เราจะเปลี่ยนเป้าหมายเพราะว่าสงสารแล้ว
หลังจากที่ได้นั่งพูดคุยกันมาสักพักแล้วนะครับ ตอนนี้แอม deaws เขาก็ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมด และสรุปแผนการที่จะแกล้งทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงนั้น จะน่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจฮากันขนาดไหน ต้องรอติดตามกันต่อเลยนะครับ คุณผู้ชม
น้องทีน
น้องทีม ระวังจะมีเคราะห์
ระวังจะมีเคราะห์
และตอนนี้ครับภารกิจเพื่อนแกล้งเพื่อนก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม <laughs>
โทษนะครับ ทีนป่ะใช่ทีนป่ะ เฮ้ยจะจำเราได้ป่ะเนี่ย
ใครอ่ะ
เดียวไง
ใครนะ
เดียว
อยู่ที่ไหนอะ
ที่เคยเรียนมหาวิทยาลัยนนท์ด้วยกันอ่ะ
จริงเหรอ อยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหน
6/3จำได้ปะเนี่ย
ไม่ขอโทษเดี๋ยวนะ6/3
เฮ้ยจริงๆจำไม่ได้เหรอ
6/3 ทำไมจำเพื่อนไม่ได้ ใช่ไม่ใช่เหรอวะ
มี เฮ้ย
เอาจริง
จำไม่ได้จริงเหรอก็อยู่มหาวิทยาลัยนนท์เหมือนกัน
จริงเหรอเออจำได้ก็ได้
ตอนนี้ปีสามป่ะ
จำได้
ใช่ปะเนี่ย
จำได้จำได้จริงจำได้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ปีสามจำได้ปีสามไงจำได้ก็เรียนปีสามพี่เรียนปีสามใช่ป่ะเราก็เรียนปีสาม
ทีนเรียนคณะอะไร
เรา เรียน broadcasting
อ๋อเขาก็เรียนที่เดียวเหมือนกันแกหน้าเปลี่ยนเราว่าแกหล่อขึ้น
จริงปะเนี่ย เออไม่ได้เอาตังค์มาเว้ย เนี่ย แบบ ลืมไงแบบว่าแล้วแบบโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาแต่ เออแต่แบบ แต่นัดเพื่อนไว้แล้วไงแต่แบบว่าจะต้องไปจ่ายตังค์ให้มันอะไรเงี้ยแต่แบบไม่เอาตังค์มาอะไรเงี้ย
หรอ
เออ
อะไรเหรอ แรงแรง
แบบ
อะไรเหรอ
ยืม
เขาไม่ได้เอาตังค์มา
เออแบบ
เพื่อนมึงอ่ะ เพื่อนมึงอ่ะ
ยืมยืม
จำได้ไม่ใช่เหรอ
ยืมยืม
ขำอะไรขำอะไรเนี่ย
จำเขาได้ด้วยอ่ะ
เออเพื่อนมึงอ่ะ
เพื่อนกูกูก็
จำไม่ได้
จำไม่ได้
นี่ยืมนี่มีตังค์เยอะเราไม่เอากลับมาโรงพยาบาลเราไม่ได้เราลงมา
ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่เอามาเลย กูให้มึงยืมก่อนนะ
ยืมได้ว่าเออแบบ
แล้วจะกูทวงเพื่อนมึงยังไงอ่ะ
<laughs> แบบยืมเพื่อนมาให้ก่อนได้ป่ะคือแบบไม่ต้องมีตังค์จริงๆแบบเออไม่ได้เอาอะไรมาเลยเว้ยแบบลืมอ่ะเนี่ยแบบไม่มีเลยอ่ะ
หรอทำไมลืมอ่ะทำไมกล้าลืมตังค์อ่ะ
ไม่มันไม่ได้ลืมก็คือแบบว่าเนี่ย
เราไม่เคยลืมตังค์
ปกติแบบในเนี้ยจะมีตังค์เว้ยแต่แบบมันไม่มีเว้ยแบบไม่ได้เอามา
โมต้องมี
ไม่มี ไม่มีตังค์
แกเราไม่มีตังค์เหมือนกัน
ไม่มีตังค์เนี่ย
ก็นี่ไงยืมกูก่อน
เนี่ย ไม่มีตังค์ ไม่มีจริงๆเว้ยเนี่ย
เพื่อนมา
เนี่ย
มึงเพื่อนมึงอ่ะ
เฮ้ยไม่มีตังค์จริง ยืมก่อนได้ปะ
เท่าไหร่
พันหนึ่ง
1,000แกเราไม่เอาตังค์จริงต้องยืมเพื่อนเราเพื่อนเราเป็นตังค์ถึงพันหรือเปล่าเหรอ
ไม่เรายืมเพื่อนอะแต่แบบเพื่อนเขาจะให้เรายืมเมื่อล่ะ
เพื่อนเรายืมเพื่อนได้เพื่อนอ่ะเพราะว่าเราอ่ะมีเครดิต
มึงมาทวงให้กู
เออ คือเมื่อไหร่อันไหนเบอร์ Facebook ไม่มี
แต่ให้ยืมเมื่อล่ะให้ยืมกันเมื่อล่ะ
ให้ยืม
ให้ยืมแต่เพื่อนมี
เออเพราะว่า แต่ให้ยืมแต่เราอ่ะไม่แต่เรายืมเงินเพื่อนไปอีกทีนะไม่ใช่เงินเรานะ
อ่า
เออเออ
ได้
เออเออ
ไม่มีปัญหา
แต่ทวงให้กูนะคืนตายแน่
คืนเมื่อไหร่คืนเมื่อไหร่
ต้องรีบใช้ป่ะ
เราใช้ทุกวัน เราใช้ทั้งวันเพราะเราต้องเติมมัน
อ่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้กี่โมง
เดี๋ยวบอกนะแต่แบบ
ไม่ได้ต้องบอกเวลามาเลย
ไม่มันต้องรีบมากจริงๆอ่ะเออแบบเขารออยู่ไง เออไม่ไหวอ่ะจริงๆไม่ได้คือแบบซีเรียสอ่ะคือแบบเอางี้แล้วกัน
แล้วก็แกจะ
คือแบบไปจ่ายแล้วแบบเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไปเอาให้เลยก็ได้แบบเออมัน ได้ป่ะ
กลับบ้านเอาให้
เออกลับบ้านแล้วแบบเดี๋ยวนั่นสิเอามาให้รอตรงนี้ได้เลยแบบเออแต่ตอนนี้มันต้องใช้จริงๆไง เออจริงๆครับจริง
จะร้องเขาจะร้อง
ๆเฮ้ยจริงๆ <laughs> คือมันคือถ้ามันรีบคือถ้ามัน
แล้ว แกจะคือเรายังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอตรงนี้เลยเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไปเอาให้เลยถ้ารีบแบบจริงๆอ่ะคือแบบตอนต้องรีบใช้มากจริงๆอ่ะ
กลับบ้านแล้วไปเอามาให้เลยนะ
ใช่
กลับบ้านตอนนี้เลยนะ
ใช่ก็คือแบบจะเอาไปให้โอเค ขอบคุณมาก เออแบบว่าขอบคุณแบบพอดีก็ต้อง เอาไปจ่ายแบบ ค่าจริงๆอ่ะเราต้องไปจ่ายค่าแบบ ค่าธุระนิดนึงอ่ะเราจะจ่าย980 บาท เราต้องเดี๋ยวเราทอนให้ทีมก่อนตกลงทอนทีมเท่าไหร่อ่ะ
980ตอนเท่าไหร่
20 บาทงั้นเดี๋ยวเราทอนให้ก่อน เราทอนให้ก่อน20 บาท ทอนให้ก่อนไง แล้วก็แบบ อ๋อเดี๋ยวนะ เรา ไม่มีเพิ่งเปลี่ยนมือถือใหม่เดี๋ยว ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ป่ะล่ะเดี๋ยวเรากลับมาแล้วเราโทรให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบงค์พันไปไหนอะ
ก็เราทอนให้ไง
นั่นแหละบอกไม่มีตังค์
ก็มีแค่นี้ไงคือแบบ เนี่ยแล้วแบบ เนี่ยเดี๋ยวช่วยเขียนเบอร์ให้เราหน่อยให้ เราหน่อยได้ป่ะ
เพื่อนมึงเหรอ
ช่วยเขียนเบอร์ให้เราหน่อยได้ป่ะแบบว่า เดี๋ยวเรามาถึงเราจะได้โทรหาไง
ไม่เรามีกระดาษเฟิร์มกระดาษ
เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ไม่เอาอันนี้จะเอากระดาษ
ไออันนี้มันกระดาษเราไง
อันนี้กระดาษทิชชู่ไม่รู้จักเหรอ เรามีกระดาษนึง
ทีนบัญชีเราไม่เอา
เอ้ย
แล้วกูจดอะไรข้างหลัง
ก็เขียนในทิชชู่ไปเลย
เฮ้ยมันเป็นไรเปล่าของเพื่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรนี่เพื่อนเราต้องส่วนเราด้วย
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนมึง
สนใจซื้อยาไหม
จะให้เขาลด
เราขับรถไหม
ไม่มีอะไรให้ลดแล้วเนี่ย
ใช่ของวันถูก
มึงเอาปากกามาดิ
นี่ไงปากกานี่ไง
แล้วก็อีกคนนึงเขาได้สดเลย
อะไรอีสดอยู่ไหนจำได้ไหม
สดอยู่ในมอสดนอนตาย
แกเอาเบอร์แกมาด้วย
ได้
อีมึงไม่บอกอ่ะ
อ่ะ แล้วเบอร์เราอ่ะเดี๋ยวเราเขียนในทิชชู่แล้วกัน เดี๋ยวเขียนในทิชชู่ให้ เดี๋ยวเราเขียนให้ในทิชชู่ไง มัน
บอกกูที่อะไรนะ แล้วแบงค์พันอะไปไหน ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร20ใครเอาแบงค์พันออกมา
ก็เขาเอาไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะถอนให้
อ่ะ
เขาขอยืมกัน180แล้วเขาจะ10แล้วเขาจะ
โอ๊ยโทรศัพท์กูอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพอดีว่าไอเนี่ยแบบเอางี้แล้วกัน
ต้องพอดีเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวก่อน ผมเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปแล้วไงเดี๋ยวเราแบบว่าไอ้นี่ เราเอานี่เป็นประกันแล้วกันเอานี่เป็นประกัน
ไม่เอาจะหาโทรศัพท์ก่อน
เอานี่เป็นกันเดี๋ยวเราต้อง เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะ
ก็จะคืนวันนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ไงแต่แบบว่าเอานี่เป็นประกันก่อนเดี๋ยวเราต้องรีบไปจ่ายตังค์แล้วไง
ประกันอะไร
ไปแล้วโอเคโชคดี เดี๋ยวรีบมาเดี๋ยวรีบมาเลย แล้วเราก็มาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนที่โดนแกล้งก่อนนะครับผมทีนครับรู้สึกยังไงบ้างที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิต
รู้สึกตกใจมากเลยแล้วก็เกลียดมากด้วย
อย่าเกลียดกันเลยมันเป็นแค่การแสดงเฉยๆ
แบบมันตกใจอ่ะไม่ชอบ
รู้สึกไงบ้างตั้งแต่เริ่มภารกิจมาจนถึงวันนี้เนี่ยภารกิจสมบูรณ์แบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกผิด
รู้สึกผิดมากรู้สึกผิดมากที่เห็นเพื่อนร้องไห้
ไม่คือรู้สึกผิดแต่ก็รู้สึกว่าเรื่องคนถูกแล้ว ยังไงก็ถูกแล้วอ่ะถ้าเป็นคนอื่นก็จะไม่ได้แบบนี้ใช่ก็คือไม่ได้แบบ
สาวๆแก๊งไหนเนี่ยสนใจที่อยากจะมาออกรายการแบบนี้ร่วมสนุกกับเราแบบนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาเลยตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมและสำหรับวันนี้ครับผม i'm deaws และสาวๆทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้ากับรายการ Chic Magic สวัสดีครับ
ไม่ได้ วันหลังอ่ะถ้าคุยกับใครโทรหากูก่อนโอเคไหม ถ้าคุยกับใครโดยไม่รับอนุญาตจะโดน
โอ๊ยมึงอ่ะทำไมต้องแกล้งเราด้วยอ่ะไหนรายการอะไรเนี่ย
เราจะดูตรงไหนเราจะดูทางไหน